อืม
อืม เออใช่แอน
อืม
อืมเออเออใช่
อย่างกี้ลองดมเป็นไง
ในนี้มีงูไหมคะ งู
เนี่ยก้อนหินมองไม่เห็นเลยครับพอเป็นสวนน้ำจะขุ่นเลยครับ
และนี่นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะกับ Vlog กระบี่ EP 2 ของ ANNAYHONG Channel นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าปอมคลองสองน้ำ ตำบลเขาคาม จังหวัดกระบี่นั่นเอง ที่นี่เนี่ยมีความมหัศจรรย์แล้วก็เป็นเส้นทางศึกษาระบบนิเวศเล็กๆนะคะ เป็นตรงรอยต่อระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็มมาบรรจบกัน ความมหัศจรรย์ของที่นี่มีเยอะมากเลย นี่คือความเป็นมรกตนะคะ สีน้ำของที่นี่เป็นความเขียวขจี ตรงนี้จะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้เลย ถ้าเลือกฤดูกาลไปที่ถูกต้องเนี่ย ทุกคนจะเห็นความมหัศจรรย์และความเขียวขจีมรกตที่สวยกว่านี้มากๆ เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่ก็จะมีทางเดินสายสั้นๆ เป็นแบบวงรอบนะคะ เดินง่ายระยะทางประมาณ 700 เมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินประมาณ 45 นาที
โอเค
อันนี้ก็คือให้เพื่อนนะคะ ถ่ายรูปให้สักหนึ่ง แอนจะอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับที่มาของคำว่าท่าปอมคลองสองน้ำนะคะ ว่ามาได้อย่างไร ก็คือในช่วงที่ยามน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ย หรือน้ำขึ้นก็จะเป็นน้ำเค็มนะคะที่นี่ และช่วงเวลาที่น้ำลงก็จะเป็นน้ำจืด พอน้ำจากภูเขาเนี่ยไหลลงมาทดแทนน้ำจากทะเล ทำให้พื้นที่ธารน้ำท่าปอมเป็นป่าพุที่มีลักษณะพิเศษนะคะ ก็คือจะมีทั้งน้ำเค็มและก็น้ำจืดมาบรรจบกัน
ดีดีมาก
ระหว่างที่ถ่ายรูปเล่นอยู่กับเพื่อนนะคะ ก็เจอพี่เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ให้ความรู้ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่ เขาก็เดินมาบอกว่าเดินเข้าไปถ่ายรูปตรงนั้นได้นะ เขาก็ช่วยเราปีนไปอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ก็ดูว่าภาพเป็นยังไง
กี้รีบแชร์เลยนะ
ได้
ใช่
ว่าเราก็ถ่าย
ที่นี่ก็ได้นะน้องที่นี่ก็ได้
โอเค
ปีนไปได้ก็ต้องปีนกลับมาได้นะคะ อย่างที่เห็น
น้องเดินไปฝั่งนู้นก็ได้ครับถ้าเดินไปทางนู้นก็ได้เดี๋ยวน้องถ่าย
แสดงว่าไม้ต้องแข็งแรงมากเลย
แข็งแรงครับแข็งแรง มาน้องยืน เนี่ยสบายครับไม่ต้องเกรงครับ แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ เย็นไหมครับน้องน้ำ
เย็นค่ะ
แต่ว่ามา
ปกติเขามีให้พายเรือใช่ไหมคะ
มีครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะไม่ได้ติดธุระอะไร
แต่วันนี้พายไม่ได้ อืม
อืม
เพราะว่ามันปลาน้ำเค็มก็ปกติ แต่เดี๋ยววันน้ำขึ้นมาปุ๊บ
ได้ได้ลองไปเจรจากัน
เดี๋ยวพอน้ำขึ้นมาปุ๊บนะครับพอเป็นโถงน้ำปุ๊บมันจะมุดอยู่ชั้นล่างของน้ำเค็ม
อืม ถ่ายพี่อืม
สักพักที่ปนๆออกมามันจะปรับเข้าครับ
อืม ถ้าเกิดมาที่นี่ให้หนูให้ฝากแนะนำหน่อยได้ไหมว่าควรมาหน้าไหนฤดูไหนถึงจะได้สวยสุด
ที่นี่เปิดที่ท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ทั้งปีเลยครับแต่ว่ามาน้ำขึ้นกับน้ำลงน้ำลงมันจะสวยตลอดสายไงน้ำลงมันจะสวยถึงทางออกเลยครับเพราะว่าอย่างน้องมาเที่ยวชมที่นี่นะครับให้เหมาะให้มีน้ำตกทั้งวันให้น้ำใสตลอดสาย
อืม
น้องมาเล่นน้ำก็เพราะว่าเป็นน้ำจืดมันจะใสน่าเล่นนะครับน้องมาให้ติดประมาณสักช่วง
อืม
9 ค่ำ 10 ค่ำ 11 ค่ำ
อืม
12 ค่ำ 13 ค่ำน้องมาภายใน5 วันนี้นะครับน้องมาเที่ยวได้ทั้งวันเลยครับขึ้นก็ได้แรมก็ได้ครับน้องมาประมาณ9
สวยมากอืม อืม
10 11 12 13ภายใน5 วันนี้ครับน้ำทะเลหนุนเข้ามาน้อยมันจะใสสีมรกตทั้งวันเลยครับตลอดสายครับ
อืมเหมือนในที่เห็น
ถ้าใช่ใช่ถ้าว่าน้องมาน้ำใช่ใช่ใช่ถ้าว่าน้องมาช่วงน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ
อันนี้ยังไม่มรกตมากใช่ไหมคะ
มันสวยเฉพาะโซนนี้นิดนึงครับพอไปออกไปฝั่งนู้นมันจะขุ่นนะจะไม่สวยเลยครับ
อืม ที่แต่วันนี้หนูก็ว่าก็ใสอยู่แต่อาจจะไม่ได้มรกตมากเนาะ
ใช่เดี๋ยว
ก็อาจจะต้องมาตามที่พี่แนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นจะมรกตป่านี้
อ๋อ
เพราะว่าน้ำขึ้นเลยครับ
หนูต้องเดินไปเรื่อย
กระเป๋าหนักไม่หนักแน่เลย
ๆอืม
ขอบคุณค่ะ
ชีวิต
นี่มุมนี้ก็ที่ก็สวยมาก
ตัวนี้คือรากอากาศของต้นแดงน้ำ
ใช่ใช่แดง ใช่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 
มันก็จะมีฟองใช่ไหมที่หนูเดินมาหนูเห็นมันมีฟอง
ใช่ ใช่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 
คิดว่าฟองอะไร
ใช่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  มีธุรกิจนานๆ
อันนี้ปลาขี้ตัง
ความหนาแน่นของน้ำไม่เท่ากันบางตัวตามเริ่มปนออกมาครับถ้าเข้ามาอยู่ใหม่ๆตามปกติเลยครับ
อืม อืม
เดี๋ยวพอน้ำขึ้นหนุนขึ้นมาปุ๊บมาเป็นสองน้ำปุ๊บธรรมชาติของมันเลยครับ เพราะว่าเป็นสองน้ำปุ๊บมันจะมุดอยู่ชั้นล่างเดี๋ยวมันก็ไปที่รอยต่อระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืดมันก็สักพักมันจะมุดอยู่ชั้นล่างเป็นน้ำเค็มมันก็ปรับเข้าครับ
อืม
ที่ปนออกมาฮะมันจะปรับเข้าเลยครับ
อืม อะไรนะคะตัว
บ้านผมเรียกแลนครับ
อะไรอะ
แต่ว่าถ้าน้องมาจากกรุงเทพเลยครับ
อุ้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกตัวเงินตัวทองนะครับเนี่ย
อา
อ๋อ
ตอนแรกหนูบอกกิ้งก่า <chuckles>
<laughs>
จ้ายังตัวเล็กๆอยู่เลย
ใช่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 
มันจะโตอีกใช่ไหมคะ
โตอีกครับบางตัวก็โตโต
มันเคยมีตัวใหญ่เข้ามาไหมคะ
นอน มีครับ
อืม
ไอ้พวกตัวใหญ่มันจะมาหาลูกปูกินนะครับปูที่รากไม้นะครับ
อืม อืม
อืม
อืม
มันจะกินลูกปูนั่นนะครับ
ในนี้มีงูไหมคะ งู
มีไม่ค่อยเจอครับไม่ค่อยมีครับตรงนี้
<chuckles>
พอดีมีแดดด้วยนะครับ ต้องมาถ่ายจากข้างล่างนี่เลย นี่ลักษณะดอกแดง
อืม
แต่ตัวนี้ดอกสีเหลืองนะครับ
อ๋อนี่คือดอกแดง
ปังกาหัวสูงเหมือนกันแต่ตัวนี้ดอกสีเหลืองครับ
อืม
นี่นะครับเริ่ม
อันนี้ดอกเหลือง
เป็น จุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวประมาณสักบ่ายสามไม่มีจะไม่เห็นหญ้าทะเลเนี่ยไอ้พื้นทรายเนี่ย
อืม
ก้อนหินมองไม่เห็นเลยครับพอเป็นสวนน้ำจะขุ่นเลยครับ
อื ม
อืม
แบบนี้สวยกว่าครับ
ประมาณบ่าย 3ใช่ไหม
ใช่ใช่มันบ่ายสาม
มันจะมีน้ำทะเลเข้ามาเพราะตอนนี้เป็นน้ำจืดอยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
จะเป็นแบบข้างล่างขุ่นข้างบนใส
ใช่ใช่
ข้างล่างนี่คือเป็นน้ำทะเลที่เข้ามา
น้ำเค็ม ใช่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 น้ำเค็มมีเกลือหนาแน่นกว่าอยู่ชั้นล่างมีจุดบอกว่าชั้นบนนี่ปลาเต็มหมดเลยครับ
อืม อืม
แต่ว่าน้องมาก่อนหน้านี้ประมาณสักช่วงก่อน11 โมงหรือ10 โมงครับจะเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เลยครับเพราะน้ำทะเลยังไม่เข้ามาเป็นน้ำจืดสนิทแล้วก็มันเทลงเนี่ย
อืม
ที่ร่องเนี่ยครับแต่เป็นน้ำตกแตกฟองขาวหมดเลยครับ
ค่ะ อืม
มันจะลงน้ำทั้งคืนเลยครับมันหากินพวกลูกกุ้งลูกปลาครับ บริแถวบริเวณแต่ว่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะ อยู่นี่น้องอยู่ แต่ว่าน้องเวียนหัวเมารถเมาเรือกว่าจะเจอยาลมยาหม่องกินของมัน
อืม อืม
อืมเออเออใช่
ไหนกี้ลองดมเป็นไง เหมือนยาดมไหม อ๋อเวลาแบบ
กินเหรอกินมะนาวอ่ะ
เป็นเหมือนแบบ
ใช่ถ้าคนเวียนกันมันเข้าได้นะครับ
เฮ้ยหอมมาก เออเออเออใช้เป็นแทนพวกยาหอมอะไรอย่างงี้ได้
ก็เรียก ก็เรียก ก็เรียกมันใช่ใช่ใช่เขาเรียกมะนาวผีไงครับ
อืม
อืม
ที่เรียกว่ามะนาวผี
เมื่อกี้พี่เด็ดจากตรงไหนนะนี่เหรอ
นี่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 ใช่ใช่นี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 ่เขาใช่ นี่เนี่ยลูกมันลักษณะมันจะเหมือนกับใบนะ
หอมมาก ต้นมะนาวผี
ให้ลูกเป็นเหมือนมะเฟืองนะครับ
อันนี้เป็นความรู้ใหม่มากสำหรับแอนเลยเนาะเขาเรียกว่าต้นมะนาวผีทุกคน คือพี่เขาว่าหยิบตัวใบมาแล้วก็ตัวผลอันเนี้ยของมันมาเหมือนมะเฟืองอะแต่ว่าเขาเรียกต้นมะนาวผีคือมันให้กลิ่นแบบ สดชื่นนะเนาะเหมือนยาดมยาลมอะไรพวกเนี้ยสำหรับคนที่แบบว่าเมารถเมาเรือแก้วิงเวียนหรือในขณะที่เดินป่าแล้วไปเจอต้นแบบเนี้ยก็คือหยิบมาดมได้อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับแอนมากๆเนาะ
เนี่ยน้องมา เหมาะ
ของน้ำแล้วเป็นเค็มเค็มข้างล่างจืดข้างบน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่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 น้ำเค็มมีเกลือหนาแน่นกว่าครับอยู่ชั้นล่าง
เพราะหนูเรียกคลองสองน้ำ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของน้ำนะคะ ที่มีน้ำทะเลหนุนเข้ามาแล้ว ก็คือน้ำทะเลเนี่ยจะเป็นขุ่นอยู่ด้านล่างแล้วด้านบนเนี่ยเป็นน้ำจืด ก็เป็นท่าปอมคลองสองน้ำแล้วตอนนี้
พี่ระวังหล่น
ใช่ใช่ระวังระวัง
ดูเพลิน
ฉันนี่แหละฉันเตือนตัวเองแต่ฉันเตือนเธอด้วย
เดี๋ยวเท้าพลิกเท้าพลิกตูม
เคยมีคนตกลงไปไหมคะ
ไม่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 ครับ
ไม่เคย
ไม่
ไม่เคยมีเนี่ยถ้าว่าปกติถ้าว่าน้องมาก่อนหน้านี้มันจะเป็นน้ำจืดใส ข้างล่างเป็นพื้นทรายหมดนะครับไม่ได้เป็นโคลนนะครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะสำหรับใครที่อยากมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่ท่าปอมคลองสองน้ำที่จังหวัดกระบี่นี้นะคะเดียนจะใส่รายละเอียดการเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ ไว้ใน description box ของคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้เองก็จะขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย